โอเคครับ ก็สวัสดีคุณผู้ชมทุกท่านนะครับ พบกับ Tangto Chanel อีกครั้งหนึ่งนะครับ วันนี้ Tangto Chanel จะมาพูดถึงปรากฏการณ์ของเพจไดโนเสาร์กันนะครับ อย่างที่เราทราบกันนะครับ ในในข่าวตั้งแต่เมื่อวานเป็นต้นมานะครับ ได้มีการแชร์ข่าวว่ามีเพจเพจหนึ่งนะครับ ที่แอดมินแบบ โพสต์ประมาณว่าหนึ่งนาทีร้อย status อะไรอย่างเงี้ยครับ คือเพจไดโนเสาร์นั่นเองนะครับ ถ้าคุณผู้ชมสังเกตนะครับ เพจไดโนเสาร์เป็นเพจที่แบบ ผมพูดตรงๆนะ เป็นเพจที่ผมไม่เคยพบไม่เคยเจอมาก่อนนะครับ คือปกติผมก็ไม่ค่อยได้ตามเพจที่เป็นลักษณะนี้เท่าไหร่นะครับ แต่เพจไดโนเสาร์นะครับ เป็นเพจที่สามารถยกตัวเองขึ้นมาได้ ดีแบบดีมากๆเลย คือผมยังทำไม่ได้แบบเพจไดโนเสาร์นี่เลยนะฮะ ซึ่ง คือผมไม่รู้นะนี่คือปรากฏการณ์ของ Facebook ใน ในประเทศไทย ในเพจของการทำเพจในประเทศไทยอีกอย่างหนึ่งที่ผมรู้สึกว่าคือแบบเฮ้ย กลวิธีแบบนี้กลยุทธ์แบบนี้มันก็ทำได้ด้วยเว้ยแต่คือแอดมินมันต้องขยันมากอะไรอย่างนี้ นะครับจนตอนนี้พวกไอ้หนังสือพิมพ์ดังๆนะครับหรือสื่อออนไลน์ที่เป็นเจ้าดังก็เอาเรื่องราวของเพจไดโนเสาร์มาทำเป็นคอนเทนต์ เอามาทำเป็นเรื่องราวนะครับแล้วก็มีการสรุปเรื่องราวของเพจไดโนเสาร์นี้ด้วยนะครับ คือผมผมคงไม่เอาแบบเริ่มต้นของเพจไดโนเสาร์อะไรมาพูดเยอะแยะนะครับ แต่ผมแค่จะบอกว่าเพจไดโนเสาร์นี้คือมันเป็นเพจที่อ่านแล้วเรา คลายเครียดได้ดีมากๆนะครับ มันอารมณ์เหมือนแบบ จะเศร้าก็ไม่เศร้านะครับเอ้ยไม่ใช่จะเศร้าไม่เศร้าดิคือมันเศร้าอะครับแต่มันเศร้าแบบทำให้เรายิ้มได้เศร้าแบบขำได้อะไรอย่างนี้บางทีก็ ถ้าคนไหนอินจัดไหนอาจจะเศร้าแบบดาวลงได้เลยนะครับมันเป็นปรากฏการณ์ที่แบบ ผมพูดตรงๆนะคือผมผมก็ตามเพจเยอะนะ แต่ผมไม่ได้ตามเพจประเภทนี้เท่าไหร่ไอ้ประเภทความรักคำคมอะไรผมไม่ค่อยได้ตามหรอกนะครับแต่บังเอิญว่า ใน Facebook ที่ผมเล่นอยู่นะครับมันมีไอ้เพจไดโนเสาร์ได้ขึ้นมาแบบ ผมก็เอ๊ะคือไอ้เพจไดโนเสาร์คือผมเห็นครั้งแรกเมื่อสามวันก่อน แต่ผมไม่แน่ใจว่าเพจนี้มันมีมานานหรือยังหรืออะไรยังไงนะผมไม่ได้ไปขุดคุยขนาดนั้นแต่ผมแค่จะบอกว่าเพจไดโนเสาร์นี่คือแบบ มันขึ้นมาแล้วมันก็มี status แบบประมาณว่าเศร้าๆอ่ะคือแบบเหมือนมันอกหักเหมือนมันรอใครสักคนเหมือนมันแบบ คือผมไม่รู้ดิคือผมรู้สึกว่าคือแบบ เออผมอ่านแล้วผมว่ามันเศร้าแบบอมยิ้มอ่ะคือคือคุณผู้ชมไม่รู้คุณผู้ชมคิดไงแต่ผมอ่านแล้วคือผมอมยิ้มผม happy กับเขานะ คือผมรู้สึกว่าเออเพจนี้มันทำให้คนจากเศร้าๆมันก็ยิ้มได้อะคือเหมือนเพจให้กำลังใจเพจหนึ่งไปแล้วอ่ะเออนะครับ อารมณ์เหมือนให้กำลังใจมากกว่าที่จะเป็นการทำร้ายกันอะไรอย่างเงี้ยเนาะคือผมรู้สึกได้แบบอย่างนั้นจริงๆคือคือเขาอาจจะเป็นเจ้าพ่อเจ้าแม่แบบหนึ่งนาทีร้อย status อะไรอย่างงี้หรือวันหนึ่งพัน status อะไรอย่างงี้ผมก็ ผมก็รู้สึกว่าคือผมก็เพลินนะคือผมก็ไม่ได้ไปไล่อ่านทุก ทุกโพสหรือไม่ได้ไล่อ่านทุกคอมเมนต์ของเพจไดโนเสาร์หรอกแต่ผมรู้สึกว่าเออมันมีการแบบ เออเพจมันโตเร็วแล้วอย่างนี้ก็ได้เว้ยคือโพสต์บ่อยๆโพสต์ถี่ๆไม่ไม่ต้องยัดเงินไม่ต้องยัดเงินก็ได้อะไรเงี้ยเออผมก็ ยัดเงินในที่นี้ก็คือแบบ อ่าโปรโมทโฆษณา Facebook อะไรอย่างงี้คือมันไม่ต้องขนาดนั้นไงแต่คือคนก็มาไลค์มันก็คือมีคนแชร์แล้วมันก็แชร์ไปเรื่อยๆเนาะ จากพันกว่าไลค์ก็กลายเป็นอันนี้คือที่ผมรู้ข้อมูลมานะจากพันกว่าไลค์ก็กลายเป็น สามแสน จะ สี่แสน ไลค์แล้วในวันนี้ นะครับแต่ใช้เวลาแค่สามวันแค่นั้นเองนะครับจากเพจ ไดโนเสาร์แล้วคือวันนี้ที่ผมขำมันมี เพจตระกูลไดโนเกิดมาเพียบเลยครับทั้งไดโนเซียมไม่ว่าผมเห็นนะไดโนเซียมไดโนอะไรโอ้สารพัดไดโนเลยฮะ มีไดโนเซียมไดโน ไดโนสุกเออมันมีแบบตระกูลไดโนมาเยอะแล้วคือ ผมจะผมเกรงว่ามันจะเจอปัญหาที่ว่าคือตอนนี้คือไอ ไอเพจไดโนผมบอกไว้ไอไดโนไดโนสุกไดโน อ่าอะไรก็ว่าไปพวกนี้มันเอารูปของเพจไดโนเสาร์ไปตั้งเป็นเป็นหน้าเป็นหน้าโปรไฟล์เพจ ซึ่งผมกำลังไปถกว่าคือแอดมินเพจนี้จะทำไงกับปรากฏการณ์ที่ โผล่ตระกูลไดโนขึ้นมาแล้วคือมัน มันกลายเป็นกระแสเลยครับตอนนี้ผมบอกได้เลยคือกลายเป็นกระแสนะครับเพจไอ้พอที่เอาปิดก็เอาไปสรุปเป็นเรื่องราวข้อมูลเลยอะไรขนาดนั้นเลย นะครับเพราะนั้นก็คือผมไม่รู้นะว่าคุณผู้ชมคิดเห็นกับเรื่องของเพจไดโนเสาร์ยังไงนะครับ แต่ผมบอกเลยเพจนี้คือเป็นสีสันในวงการโซเชียลในในสองสามสามสี่วันนี้มานะครับและเป็นปรากฏการณ์ที่แบบ การทำเพจแล้วสั่นสะเทือนนะผมบอกได้เลยคือเพจนี้ไม่ได้มีสปอนเซอร์ไม่ได้มีอะไรเข้ามาแต่ว่าคือเขาเป็นคนที่แบบ มีความมุ่งมั่นพยายามที่จะสร้างคอนเทนต์หรือสร้างแบบโพสต์ของตัวเองที่ให้มีเอกลักษณ์ของตัวเองได้จนสำเร็จเนาะ นะครับคือผมก็ดีใจแต่แอดแอดมินนี่แหละคือแบบเออแอดมินขยันจริงเว้ยอะไรเงี้ยนะนะครับ ก็ยังไงแล้วก็ผมก็ ไม่ไม่ได้มาขายของไอ้เพจไดโนเสาร์นะแต่ว่าคือผมแค่รู้สึกว่าเออแบบ เพจนี้มันมันมีอะไรที่น่าค้นหาเออเพราะเหมือนผู้หญิงคนหนึ่งที่น่าค้นหาคือมันประมาณว่ามึงจะโพสอะไรนักหนานะครับแต่ว่า มันก็ไม่ทำให้เราน่ารำคาญขนาดนั้นนะเออผมใช้คำนี้แล้วกันเนาะเพราะนั้นแล้วคือก็ ผมก็ฝากทุกทุกคนด้วยแล้วกันนะครับว่า ไอ้เพจนี้มันก็เป็นเพจที่แบบ ผมไม่รู้นะคือผมรู้สึกว่าคือแบบ <laughs> เออผมรู้สึกว่าคือแบบมัน มันน่าติดตามจริงอ่ะคือผมอยากให้ทุกคนติดตามนะผมไม่ได้เป็นหน้าม้าให้เพจไดโนเสาร์นะแต่ว่าคือแบบ ผมอ่านแล้วผมขำดีเออมันก็เศร้ามันก็ขำดีแต่ผมไม่ได้เศร้าอะไรนะแต่คือเออผมก็ขำแทนคนที่ ขำมันขำมันเศร้ามันอะไรไม่รู้แหละคือผมก็เนาะ พูดมาเดี๋ยวก็จะเยินเยอะไปมากกว่านี้นะครับยังไงก็ลองไปอ่านดูได้เนาะว่าไอ้ไอ้เพจไดโนเสาร์นี่มันคืออะไรนะครับ ลองไป ย้อนอ่านโอ้โหแต่ถ้าย้อนอ่านคงไม่ไหวเนาะใช่ไหมก็คือแอดมินนี่ขยันโพสเหลือเกิน นะครับโอเคเนาะวันนี้ผมก็ลาก่อนแล้วกันนะครับถ้าใครชอบอย่าลืมกดไลค์กด Subscribe ผมด้วยแล้วกันนะครับ โอเคครับวันนี้ผมลาก่อนนะครับ แล้วพบกันใหม่นะครับเดี๋ยวผมไปอ่านเพจไดโนเสาร์ก่อนนะครับสวัสดีครับผม